ความไม่เพลินในอายตนะ คือความหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับตาผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับหูผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับจมูกผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับลิ้นผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับกายผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับใจผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับรูปผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับเสียงผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับกลิ่นผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับรสผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับโผฏฐัพพะผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดไม่เพลิดเพลินกับธรรมผู้นั้นชื่อว่าไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์